สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับพร้อมพันธ์ กุลภาเหมือนเดิม ซึ่งทุกวันนี้การติดต่อสื่อสารและว่าการเผยแพร่ข่าวสารนั้นมันไม่มีขอบเขตจำกัดครับกว้างขวางมากเลยทีเดียวครับเพียงแต่คุณคลิกเข้ามาที่พร้อมพันธ์ กุลภาจังหวัดนครพนมเท่านั้นแหละครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆมานำเสนอท่านทุกวันครับวันต่อวันครับอย่างในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็จะมีเรื่องราวของการแข่งขันกีฬา3ประเทศ6จังหวัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา22นครพนมครับซึ่งมีการเปิดการแข่งขันกันที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยครับซึ่งมีทางท่านรองสมดีขชายั่งยืนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราเป็นประธานครับซึ่งมีทางท่านปริญญาธรเสนารองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา22นะครับเป็นผู้จัดการอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีแขกเหรื่อมาร่วมมากมายครับมีทางท่านอาจารย์คมศิลป์ศรีมนศักดิ์มีทางท่านอนันต์สุวรรณหงษ์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมแต่ที่สำคัญกว่านั้นครับนักกีฬาทั้ง3ประเทศ6จังหวัดนะครับโอ้โหแข่งขันกันสนุกสนานมากครับมีจังหวัดไหนมาบ้างนั้นและบรรยากาศการแข่งขันเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ และการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับก็จัดกองเชียร์มาเชียร์กันเต็มๆสนุกสนานแน่นอนครับนี่คือกองเชียร์จากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมโดยทางท่านผู้อำนวยการอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับ และที่เห็นอยู่ในภาพนี้คือทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับอนันต์สุวรรณหงษ์ครับ ถัดมาหน่อยครับที่เป็นเจ้าของสถานที่นี้คือทางท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนปิยมหาราชาลัยครับถือว่าเป็นเจ้าของสถานที่ ที่รับผิดชอบในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวครับทำให้การแข่งขันครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ และที่เห็นอยู่ในเวลานี้ท่านคงได้คุ้นหน้าคุ้นตาทาง Facebook นะ คือทางท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัยครับโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคม ครับท่านผู้ชมครับคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือทางท่านปริญญาธรเสนารองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา 22 นะครับซึ่งในวันนี้ครับการแข่งขันบรรยากาศคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับอยากจะไปทราบถึงนโยบายแล้วก็การแข่งขันที่มาที่ไปเป็นยังไงครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับพี่รองครับ
ครับผมอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาเนื่องจากว่าทางสปทนะครับ ได้มอบหมายให้จังหวัดนครพนมโดยสพมเขต12ของเรา เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นมาเรียกว่ากีฬาเชื่อมความสามัคคี3ประเทศ6จังหวัดนะครับซึ่งได้แก่นครพนมมุกดาหารของไทย คำม่วนกับสวรรณเขตของ เวียดของลาวแล้วก็กวางบิ่งฮาติงของเวียดนามนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดครั้งแรก มีกีฬาอยู่ประมาณสัก4ชนิดกีฬาก็คือเทเบิลเทนนิส ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่ผสม แบดมินตันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงแล้วก็กีฬาพื้นเมืองซึ่งกีฬาพื้นเมืองนี้พิเศษหน่อยก็จะมีชักเขย่อกับดันไม้ซึ่งทำให้ทางเวียดนามเขาเป็นคนเสนออยากให้เอากีฬานี้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้นักกีฬาของทุกจังหวัดได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ได้จัดกิจกรรมอื่นร่วมกันนะครับผมครับ
ครับผมช่วงเวลาการแข่งขันจะมีวันไหนบ้างครับ
2 วันครับวันที่13กับ14 2 วันนะฮะ
ครับก็มาชมกันได้นะฮะ
ครับผมครับ
ครับผมทางท่านสมพงษ์เป็นยังไงครับนักกีฬาที่จะมาแข่งขันเตรียมพร้อมไหมฮะ
เตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้นักกีฬาทุกประเภททุกรายการพร้อมที่จะลงสนามเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมถือว่าเต็มความเต็มพลังนะไม่ใช่ว่ามายอมกันไม่ใช่นะ
ครับผม เป็นเต็มพลังแล้วเต็มร้อย เต็มร้อยแล้ว
น่าดูน่าชม
ครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณมากครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับครับในขณะนี้ครับโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับกำลัง แสดงเชียร์ลีดเดอร์นะฮะเรียกว่า สวยงามนะฮะไม่แพ้ระดับอุดมศึกษาอื่นๆด้วย ครับนี่ก็เป็นการแข่งขันระหว่างนักกีฬาปิงปองของนครพนมกับกวางบิ่งนะ เนี่ยนักกีฬาเสื้อแดงเนี่ยเป็นนักกีฬาจากกวางบิ่งครับให้เห็นว่านี่เป็นกีฬาที่เขาจัดมาแบบกีฬาที่ไม่ใช้กำลังในการปะทะนะครับปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสเนี่ยก็เป็นที่นิยมของนักเรียนนักศึกษาอยู่แล้วครับเป็นการแข่งขันระหว่างนักกีฬาจากนครพนมกับกวางบิ่งนะฮะเวียดนาม แล้วนี่ก็อีกทีมหนึ่งให้ระหว่างนักกีฬาจากเวียดนามนะกับมุกดาหารครับเป็นการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสนะ เวียดนามได้เสิร์ฟนะได้ส่งครับเปี้ยงไป ตบมาลูกออกไปครับ เอาละครับลงมาที่สนามแข่งบ้างครับนี่เป็นการแข่งขันกีฬาดึงเชือกครับเอาทั้งไฟขาวนี่กีฬาลาว แล้วก็สีชมพูนี่กีฬาจากนครพนมนะครับเอาละครับ <laughs> ล้มลุกคลุกคลาน เอาเข้าไปเอาละไอ้อ้วนตายแน่ๆ เอานะครับเราส่งน้ำหนักเฮฟวีเวทลงไปสู้เขาเอาละครับลาวนี่แข็งแรงมากลาวแข็งแรงมากดึงไปแล้วครับดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ ดูกองเชียร์เอามา เอาละวะเอาละวะเอาไปเอาเข้าไปเอา โอ้โหเอาดึงมาแล้วลาวแย่แล้วลาวแย่แล้ว โอ้ยเป็นยังไงบ้างล่ะเอาแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เอา โอ้โห <laughs> ล้มลุกคลุกคลานเอาละวะครับนาน ก็ว่าทีมลาวแพ้ไปนะครับทางฝ่ายชนะเป็นลมเลยครับ โอ้ย นี่ฝ่ายชนะครับเป็นลมเลยครับ
คู่แรกตอนนี้เป็นปรากฏว่านครพนม
โอ้เชียร์กันหนักเลย <laughs> ผอ.สมพงษ์เมื่อวันเชียร์จนน้ำตาแตก
หัวน้ำตาแตกน้ำตาแตก
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นความโชคดีของบรรดาพี่น้องชาวนครพนมนะฮะเวลามีการแข่งขันกีฬาแมตช์ใหญ่ๆเนี่ยจะเจอท่านนี้ครับท่านดูแลอยู่เบื้องหลังทำให้บรรยากาศในการแข่งขันคึกคักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขัน กีฬา 3 ประเทศ 6 จังหวัดที่จัดขึ้นที่นครพนมครั้งนี้ครับ ท่านคนนั้นก็คือท่านสนิทแย้มเกษรครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน ซึ่งมาจากสพฐครับท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ เป็นยังไงครับเห็นบอกว่าขนเงินขนทองมันที่นี่เยอะเลย
คือ สืบเนื่องจากนครพนมได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาแข่งขันชิงแชมป์ของกีฬานักเรียนระหว่างภาค เป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เห็นถึงความสามารถของนักกีฬาของบุคลากรที่นี่ ก็เลยได้หารือกันว่า ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอยู่ในปี 58 เนี่ย เราน่าจะมีอะไรที่ เป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่าง 3 ประเทศ ทางสพม 22 เนี่ยโดยทีมงานของท่านผอ.ยงยุทธแล้วก็ท่านรองปริญญาแล้วก็ทางโรงเรียนต่างเนี่ยก็คิดว่าน่าจะลองจัดกีฬาสักจำนวนไม่กี่ประเภทก่อนแล้วก็เอา 6 จังหวัด 3 ประเทศมาร่วมกันแข่งขันกันแบบเชื่อมความสัมพันธ์กัน ก็ทางสพทก็ทำโครงการไปที่สพทก็ได้ขอความกรุณาท่านเลขาธิการสพทได้อนุมัติงบประมาณมาให้เพื่อจัดงานนี้ถือว่าเป็นปีแรกแล้วก็บรรยากาศของการทำงานก็ทำได้ดีนะครับ
ครับผมก็แม้ผมในฐานะคนนครพนมนะฮะต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยแต่ถ้าหากว่าจะมีกิจกรรมเรื่องงบประมาณเยอะๆหน่อยครับมาจัดการแข่งขันที่นี่ยินดีนะครับท่านครับ
ผมว่าเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องรองนะฮะแต่เรื่องความตั้งใจทำงานของทีมงานที่นครพนมเนี่ยผมรู้สึกว่า
ใช่ไหมฮะ
เราประทับใจ
แล้วครับ
ทีมงานที่เข้มแข็งแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราเห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คงต้องมาปรึกษากันอาจจะต้องไปหารือกับทางอีก2ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยว่าเราจะพัฒนาไปสู่การแข่งขันที่ อาจจะไม่มุ่งเน้นชัยชนะมากนักแต่ว่ามีกิจกรรมร่วมก็ได้หารือกับทางสพมที่สองแล้วว่าเราอยากจะมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมควบคู่ไปด้วย นักกีฬาเล่นไปเสร็จตอนเย็นก็เปิดลานวัฒนธรรมให้มาแลกเปลี่ยนความบันเทิงซึ่งกันและกันก็ทางสพทก็จะดูแลเรื่องนี้ให้ครับ
ครับผมครับท่านกำลังบอกเราว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือความรักสามัคคีความน้ำเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจจริงเงินก็จะหลั่งไหลมาเองนะฮะขอบพระคุณท่านมากนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผม นี่ปิยมหาราชาลัยครับของทางท่านคมศิลป์สิมนศักดิ์ครับสวยงามเลยทีเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมแปลกใจมากเดินมาที่ประลัมพิธีมาเห็นนักกีฬามาจากเวียดนามครับพูดไทยได้ทั้งหมดเลยครับไม่เชื่อก็ลองถามดูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหว่าครับ
วัวมาจากเมืองไหนครับ
มาจากเมืองกวางบิงครับ
กวางบิงสงสัยว่าทำไมคุณพูดภาษาไทยได้ครับ
ผมได้เรียนภาษาไทยอยู่เวียดนามแล้วครับ
เห็นไหมฮะเขาเรียนภาษาเวียดนามมาจากกวางบิงเลยต่อไปชื่อครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเกืองครับ
อะไรนะฮะ
ชื่อเกืองครับ
จิ๊กเกืองเลยครับ
ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่กวางบิงครับ
กวางบิง
ครับ
และเคยมาเมืองไทยไหมครับ
ยังไม่ได้มาครับ
ยังไม่เคยมาแต่พูดภาษาไทยได้
ครับ ผมก็สนใจภาษาไทยอยู่เวียดนามครับ
โอ้เยี่ยมเลยเขาสนใจภาษาไทยอยู่เวียดนามเยี่ยมไหมล่ะต่อไปครับชื่ออะไรครับพ่อหนุ่มรูปหล่อ
ผมอยากเรียนครับ ผมชื่อฟุกครับ
ฟุกเหรอ
ครับ
อยู่เมือง
อยู่เมืองฮาติงครับ
ฮาติงโอกาติงลุงพร้อมเพิ่งไปนะ
ครับ
ต่อมาชื่ออะไรครับ
ผมชื่อหายครับ
อยู่เมืองไหน
เมืองฮาติงครับ
ฮาติงท่านหัวกึมกือเป็นใครครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้ว่า <laughs> วันนี้เป็นไงครับมาแข่งขันกีฬาที่นครพนม
มีความสุข
สนุกไหมครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขนะครับเคยมาเมืองไทยหรือยังครับ
ยังครับ
ยังแต่เขาพูดภาษาไทยได้เพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายเวลาเขาประเมินบอกว่าประเทศไหนที่มีความเข้าใจในระบบอาเซียนหรือว่าสมาคมประชาคมอาเซียนมากที่สุดเขาบอกเวียดนามคุณอย่าไปงงครับเพราะเด็กๆเหล่านี้ไม่เคยมาที่ประเทศไทยเลยแต่เขาพูดภาษาไทยได้แล้วคุณล่ะบทหาบาบนน้ำเฉาใบตาลชิเมยหรือไม่ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับหลายๆคนเด็กๆที่มาแข่งขันในวันนี้ก็บอกว่าอยากจะให้มีการจัดอย่างนี้บ่อยๆเพราะว่าอย่างน้อยๆจะได้รู้จักกันครับเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างกันก็ดีเหมือนกันลูกหลานมารู้จักอย่างบรรดาลูกหลานที่เป็นชาวเวียดนามใช่ไหมเขาสามารถที่จะพูดภาษาไทยได้ครับนี่แหละครับคือการเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนจริงๆของบรรดาพี่น้องชาวเวียดนามลูกหลานเขามาเก่งมากๆพูดภาษาไทยได้ทั้งที่ไม่เคยมาประเทศไทยเลยครับเอาละครับวันนี้ก็คงจะล่ำลากันแค่นี้ถ้ายังไงมีอะไรดีๆอีตาพร้อมจะมาฝากท่าน ทาง YouTube หรือทาง Facebook แค่คุณพิมพ์คำว่าพร้อมพันธ์ กุลภาครับที่ Facebook หรือจะเป็นที่ YouTube แค่นี้คุณก็ได้ชมข่าวนครพนมวันต่อวันแล้วครับสวัสดีครับ